ประเทศไหนที่ไปแล้วประทับใจที่สุด
阿拉斯ก้าตกปลาตาเดียวยักษ์ตัวแบบเป็นแผ่นเลย
และที่บอกว่าทริปเป็นล้านเนี่ย
ปีที่แล้วผมไปอเมริกาเกือบเดือน หมดไปเกือบหกล้าน
ฮะ Oh my god
จะแบบเออเป็นเนี่ย
จานแรกของเราเนี่ยนะคะ เรียกว่าอภิมหา surf and turf มันเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำ
อันเนี้ยผมว่าเป็น combination ที่ท้าทายมาก ใครจะจะเป็นของหวานได้
ได้เวลาการเปิดประสบการณ์ Luxury จากทั่วทุกมุมโลกแล้วค่ะ กับการ collab ของ สอง ช่องค่ะ Lux Journey และคนหลงรสกับคุณสาระตั้มและวันนี้ค่ะกับการตามล่าหาวัตถุดิบชั้นเยี่ยมมาประกอบอาหาร รับรองได้ว่า อี พี นี้สนุกแน่นอน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สมุทรสาคร แล้วก็เราอยู่ที่วนิดาฟาร์มนะคะ เป็นฟาร์มฟาร์มหนึ่งที่มาตกปลา หลายคนอาจจะตกใจว่าเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ไม่ต้องตกใจค่ะ ติ๊บก็ตกใจเหมือนกัน นี่คือบ่อที่ luxury ที่สุดแล้ว สังเกตได้มีที่พัตต์กอล์ฟกลางน้ำวันนี้เรามา
นั่นไง
X กับคุณสาระตั้มไม่เคยเจอเขามาก่อน เสียงกาวละแอ เคยเห็นเขาบ้างใน YouTube แต่คิดว่าเส้นทางที่จะมาบรรจบกันนั้น ดูเป็นไปไม่ได้ ติ๊บอาจจะเป็นคนที่ชื่นชอบทะเลก็จริง ดำน้ำก็จริง แต่ไม่ถึงขั้นไปเรือตังเก
<laughs>
กินปลาซาซิมิแบบเขา เราคิดว่ามันไม่ใช่ทางของเรา
อืมคืออยู่ๆอ่ะทีมงานก็โยนโจทย์ไปว่าติ๊บช่วยทำเมนูเซอร์ไพรส์ตั้มหน่อยกลางบ่อตกปลา
ฮะ ไหนตอนแรกบอกว่าจะให้ไปร้านของตั้มที่ไคจินที่เป็นร้าน fine dining เฮ้ยตกใจมากอ่ะ มันจะเป็นไปได้หรอ มาทำ fine dining ยังไงวะ อยู่กลางบ่ออ่ะ งง เราก็เลยคิดว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ช่วงแรกเขาอยากให้ติ๊บทำอะไรอ่ะ เราตามใจ แต่ช่วงที่สองติ๊บจะดึงเข้ามาในคอนเซปต์รายการของเรานะคะ รัก Lux Journey เราก็เลยเนรมิตที่นี่ค่ะ ให้เป็นครัวที่พร้อมที่จะเสิร์ฟอาหาร fine dining ตั้มเนี่ยเขาค่อนข้างชอบเซอร์ไพรส์คนอื่น มีนู่นมีนี่ เอาไส้เดือนให้คนอื่นกินบ้างล่ะ นู่นนั่นนี่ดูเขาสนุกสนานเนาะ แต่บอกเลยเวรกรรมมีจริง วันนี้แหละทำให้ตั้มไม่รู้ซึ้ง แต่เราจะแกล้งแบบมีสไตล์ความเป็น luxury
และนั่นค่ะ คือเรือที่เขาจะพากระติ๊บลงเห็นปะ
อ่า ตัวร้อนตัวอะไร
อ๋อเป็นไง
เขาประชุมเหมือนจะไปล่าฉลามกัน
ดูดิ ใช่ใช่มึงดูดิ
เอาจริงนะถ้าวันนี้เขาไม่ได้ปลาอะไรสักตัวจะหาให้ ไปเลยเหรอ ไปเลยอะไรอยู่สมุทรอยู่สมุทรสาคร
ตลกไม่เคยตกปลามาก่อนเลยใช่ป่ะคะงั้นเวลาทำอาหารก็คือสั่งเอา
หืม สั่งเอาตายมาแล้วด้วยนะแค่คิดก็ขนลุกแล้วว่าก็แดดเนาะ แต่แอบกางร่มเนียนเนี่ย
กางร่มอย่างนี้มีปะ
ไม่ค่อยครับ ไม่ค่อยครับก็ Lux Travel นะ เข้าใจเข้าใจ
พูดชื่อผิด
Lux Journey
Lux Journey ตายหาละ พูดผิดมาตั้งแต่เปิดรายการโอเคครับ ก็ยังไงใครติดตามดูอยู่ทั้ง Lux Journey หรือว่าช่องคนหลงก็ตอนนี้เนี่ยใช้วิจารณญาณนะครับ การดำยิงปลาเนี่ยสำหรับพวกเราเนี่ยเป็นหนึ่งวิธีหาวัตถุดิบที่ผมรู้สึกว่าแฟร์เพราะว่าหนึ่งเราคัดสรรว่าเราจะยิงตัวไหนได้สองอันนี้เรา
ใช่
free dive เราไม่ได้ใส่แท้งก็คือต้องไปลงไป fight กับปลา
จุดเริ่มต้นของการที่มาชื่นชอบการตกปลาเนี่ยคืออะไร
ก็คือตอนเด็กคุณยายก็ยังมาจำความได้คือคุณยายจะปลุกไปเพื่อคุณยายจะเข้าครัวทำอาหารตักบาตรอะเวลาพระมาบิณฑบาตช่วงบ่ายก็คือคนสวนจะพาไปแบบไปตกปลาแบบคันไม้ไผ่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยความจริงไม่ได้แค่ชอบตกปลาแต่ว่าทุกอย่างเกี่ยวกับปลาเกี่ยวกับรสชาติชอบหมดเลย
ค่ะ เคยนับไหมว่าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศไทยเนี่ยตั้มตกปลามาแล้วกี่จังหวัด
ไม่เคยครับแต่ก็ความจริงเนี่ยสถานที่ตกปลาส่วนใหญ่เนี่ยความจริงสำคัญมากคือการเข้าใจในแต่ละที่ความรู้ตรงเนี้ยที่บางทีเราเองอะเก็บเกี่ยวไม่ได้ต้องไปพึ่งไต่ที่มีประสบการณ์หลายปี
อ
ผมเลยืมักจะกลับไปที่เดิมๆเราเคยไป
ม
ออกทะเลห้าวันสี่คืนอย่างเงี้ยสี่วันแรกไม่เจออะไรเลยแต่ภายในหลักแบบชั่วโมงเดียวเนี่ยช่วงปลากินดีมากๆแล้วก็เจอปลาขนาดใหญ่ที่แบบเราไม่นึกว่ามันจะเจอในท้องทะเลไทยอ่ะก็มี
แล้วประเทศไหนที่ไปแล้วประทับใจที่สุด
ทิ้งไม่ได้เลยคือญี่ปุ่นคือถ้าเกิดใครไปที่ญี่ปุ่นนะร้านอุปกรณ์ตกปลาเนี่ยไม่ได้แบ่งน้ำจืดน้ำเค็มนะครับเขาแบ่งล็อกเนี่ยตามชนิดปลาแต่ละล็อกเนี่ยชนิดปลาเนี่ยตกด้วยเทคนิคไหน
สุดๆ ประเทศถัดมาที่ที่ไม่ใช่ญี่ปุ่น
阿拉斯ก้า
阿拉สก้าเลยเหรอ
อ่าไปตกปลาแซลมอนเคยไปตกปลาตาเดียวยักษ์ตัวแบบเป็นแผ่นเลยแล้วก็เคยไปตกก็แบบเจอหมีเจอธรรมชาติที่ดิบสุดๆแล้วก็เขา
คือเราไปแย่งแซลมอนจากหมีกริซลี่อย่างเงี้ยเหรอโอ้โห
ใช่ แล้วก็ต้องแบบมีมีจังหวะเสี่ยงตายจากการเจอหมีมาก็ด้วยเขาจะมีช่วงหน้าร้อนของเขาอ่ะเพราะด้วยความที่เขาอยู่เหนือมากเนี่ยมันจะมีวันที่ยาวที่สุดตกปลาที่ยันตีสองพระอาทิตย์ยังไม่ตกแล้วก็ตกแป๊บเดียวประมาณไม่เกินตีห้าพระอาทิตย์ขึ้นอีกละ
แล้วเคยมีที่มันโหดร้ายที่สุดเลย
หลายทริปครับเคย free dive ดำยิงปลาเนี่ยแหละตะคริวกินอะไรอย่างเงี้ยไปกลางทะเลอ่าวไทยและอันดามันก็เคยเจอพายุลงก็เตรียมแบบเออลาพ่อแม่แล้วอะในหัว
ถามจริง
ใช่คลื่นทับเรืออย่างเงี้ย <laughs> เราก็แบบจะรอดไหมว่าอ่าก็เจออะไรแบบนี้บ่อยครับผมเพิ่งมีโอกาสได้ออกตกปลาบ่อยๆแบบเนี้ยสี่ห้าปีที่ผ่านมาที่เริ่มทำรายการเนี่ยแหละเพราะการตกปลาความจริงหลายคนไม่รู้ว่าเป็นกีฬาที่แอบแพง
อุปกรณ์ชิ้นไหนหรืออะไรที่แพงที่สุด
บางทีแบบทริปพวกนี้แค่ค่าทริปอะครับมันเป็นแสนหรือบางทีเป็นล้านอ่าเราไปทีนึงเราอยากที่จะเสียโอกาสน้อยที่สุดอุปกรณ์พวกนี้
ต้องดีจริง
ถามว่ามันดีกว่ายังไง ฟันเฟืองของมันเทคโนโลยีมันแน่นมันจะไม่ค่อยมีปัญหาจะไม่งอแงใส่เราแค่ตัวรอกอย่างเดียวเนี่ยก็ตกไปประมาณสักน่าจะเกือบเหยียบสามหมื่น
ฮะ
นะครับใช่แค่รอก
ตัวรอก
คันเบ็ดก็อีกประมาณ สองหมื่น กว่าบาทมี สามหมื่น ได้เหยื่อเองเนี่ยตัวที่แบบเป็นแบรนด์เนมเนี่ยห้าร้อยบาทยัน ห้าพัน บาท
แล้วที่บอกว่าทริปเป็นล้านเนี่ยทริปที่ไหนหรอ
ก็อย่าง阿拉สก้าเนี่ยครับปีที่แล้วผมไปอเมริกาประมาณเกือบเดือนทริปนั้นหมดไปเกือบหกล้าน
ฮะ
ครับ
Oh my god
ก็แบบเออเป็นคอนเซ็ปต์ใช้งบประมาณไม่ค่อยฉลาด
ถ้าไม่ใช่ยูทูบเบอร์แบบว่าอันดับต้นๆนะคะทำไม่ได้นะคะอ่า
<laughs> ผู้บริหารครับผู้บริหารอะไรเฮ้ยปลากินปลากินปลากิน
ฮะ อันนี้คือกินเหรอ
เดี๋ยวโจ้วัดวัดวัดนี่ปลากินปลาปลากินของจริงไม่ไหวให้เชฟโจ้วัดเลยอ่าเห็นตัวก็เห็นตัวก็
อ๋อไล่ไล่ไล่
ใช่ใช่แล้วไงแล้วไงแป๊บนึง
ปลากระพงนี่
ใช่กระพงกระพง
เฮ้ยมันติดกับกับมันพันอยู่กับ
ใช่มันพันเสา
อ่าอ่ะไม่มีใครโดดลงไปเหรอคะ
เฮ้ยผมลงได้นะความจริงแต่ว่าความจริงแป๊บนึงเราสัมภาษณ์ที่เสร็จแล้วผม
เนี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วตั้มอยากให้เสร็จก็เสร็จได้เลยตั้ม
แป๊บนึงนะครับอ่ะแว่น ผมยอมรับว่าวันนี้แอบตื่นเต้นก็กลัวๆนะเพราะปกติผมดำทะเลเปิดการดำก่ำหอยเลยต้องใช้พี่สั้นที่เป็นมืออาชีพเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นผิดหรือว่าเผลอแบบไม่สังเกตเนี่ยไปโดนหอยบาดได้ง่ายๆเลยพวกนี้คม
อืม
ไหนดูซิว่าเขาได้ปลาอะไรมา
เดี๋ยวนะ แป๊บนึง เห็นแล้วเห็นแล้ว ตาเลยแล้วค่ะ
วินาทีที่รู้ว่าต้องมาถ่ายบ่อตกปลาแล้วต้องทำเป็นดินเนอร์แบบสไตล์มาลดีฟเนี่ยเป็นไงนะ
เนี่ยมีสะพานเหมือนมาลดีฟเลย
ตรงไหนมาลดีฟอีก
นั่นไง
เขียวๆเหรอเขียว
มีไม่วัด ไอ้เนี่ยไอ้แท่นเขียวๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาเซอร์ไพรส์ตั้มกัน
ๆเออ
ตรงนี้
โอเค
ทำดินเนอร์ตรงนี้
โอเค
ไม่เมาดีฟ เมาแดด
หนูเป็นคนจีน
ทำไมเหรอ
ลือเก่ง
เขาจะเอาไฟลาวมาลงให้ครับ
จริงเหรอ
คือปรับสี่มุมเหรอคะ
ใช่ครับ
แต่นี่เราพยายามยิงปลาธรรมชาติไง
อ่า โอ้ก็เลยได้อีคุดมาหนึ่งตัวไหนขอดูฟันมันหน่อย
ปลาสดๆจากตลาดครับ
อ่ะแล้วที่ลงไปตั้งนานเมื่อกี้นี่คือไปแวะตลาดมา
เรียนรู้จากพี่ภูมิมาเยอะสร้างภาพเก่ง
อ๋อ ตัวไหนที่ตั้มยิงมั่งคะ
ตัวที่อร่อยที่สุดอ่าปลาที่เนื้อดีที่สุด
จริงเหรอ ปลาอะไรคะ
และเป็นเป้าที่ยิงยากที่สุด
คืออะไร
นี่ไงสลิดหิน <laughs> เนี่ยเป้าใหญ่
อ๋อ
ใครก็ยิงได้อ่าคุณยิงปืนระยะไกลเนี่ยอะไรยิงยากกว่าเป้าใหญ่เป้าเล็ก
เป้าเล็กเป้าเล็กเป้าเล็ก
ถูกต้องใช่ไหมใช่ไหมเชฟโจ้เห็นไหม
ตามนั้น
เมื่อกี้เห็นคุยกับทีมงานว่าเราจะแบ่งปลาไปทำอาหารทำอาหารเป็นจริงไหมหรือทำอาหารแบบดีเจภูมิ
ดีเจภูมิอย่าเรียกว่าทำอาหารเป็นเลย
โอ้ ย
คุณไม่เคยคุณไม่เคยดู MasterChef Celebrity หรอดิฉันเป็น top three สุดท้าย
เฮ้ยผมเคยดูอยู่เก่งมากแล้วก็สวยด้วยเชฟเป่าเป้ใช่ไหม
ใช่ใช่ เคย
ผมให้เกียรติ Ladies First ครับเพราะผมมั่นใจว่าทีมงานผมนะครับเราทำอะไรก็อร่อยอยู่แล้ว
ติ๊บอยากได้ปลาที่เนื้อไม่ได้คาวมาก
อ่าอีกคุดไหมเนาะ
งั้นติ๊บเอาน้องฟันเหยินไป
โอเค
โอเคตัวเดียวเลยค่ะติ๊บมีวัตถุดิบลับเตรียมมาให้อยู่แล้ว
ตัวเดียวอะไรอีกไหม ไส้เดือนแน่เลย
ตั้มชอบแกล้งคนอื่นใช่ไหม
เรียกว่าผลักให้ทุกคนออกจาก comfort zone อยากให้ทุกคนได้ความรู้ใหม่ๆ
อ่าได้ แล้ววันนี้ค่ะติ๊บก็จะผลักตั้มนะคะให้ออกจาก comfort zone ในแบบของ Lux Journey ค่ะอ่าฉะนั้นแล้วติ๊บเอาแค่น้องฟันเหยินไปคนเดียวก็พอ
อ้า ว โอเค
หืมมันเหมือนชูโทโร่อ่ะ
ปกติมันเจอในทะเล พอเจอในบ่อไขมันเขาสูงมาก
อ่า
อืมเป็นการยกระดับปลาไทยอย่างแท้ทรูนะคะไม่คิดว่าคนที่แบบไม่ค่อยมีสาระแบบคุณตั้มสาระเนี่ยสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ด้วย
แต่ว่าเดี๋ยวตอนเย็นนะครับจะเป็นฝีมือของทีม Lux Journey แล้วก็นำทีมโดยเราต้องเรียกว่าเชฟกระติ๊บแล้วสิอ่า
อ่ะอุ้ยขอบคุณมากไม่กล้าเรียกตัวเองแบบนั้นอ่ารับรองได้ว่าขนลุกอุ้ยไม่ใช่สุดยอดแน่นอนเลยค่ะ
Master เชฟกระติ๊บ
นะตอนนี้ฮะบางปุ้ยเครียด
เหมือนแม่งเหมือน มาลดีฟชัดๆกูแม่ง โอเคได้มาลดีฟก็มาลดีฟ
ฝากล้างหม้อนี้ให้พี่หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวรอดูกัน
อุ้ยมีควันด้วยอ่าโอ้โหมีเดินวนมีเดินวน
ค่ะ
มันเดินแคทวอล์ก
จานแรกของเราเนี่ยนะคะ เรียกว่าอภิมหา Surf and Turf นะคะ เพราะว่าสิ่งที่อยู่ภายในนั้นบอกได้เลยว่าเป็น
อืม
Surf and Turf ค่ะ
อ่า surf ก็คือส่วน surf ของเราคือ
No มันเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำ
ทางนั้นยกคำเดียวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตนะครับผม
ทานได้เลยค่ะ
ผลไม้หลากหลายนะครับขออนุญาตนะครับ หืม เปรี้ยวครับ ใช่ครับใช่ใช่อืมตั้งใจให้เป็น amuse-bouche ใช่ไหมครับ
เป็นไงบ้างคะ ใช่ค่ะ
อืมผมว่า refreshing ครับถือว่าเป็นการเปิดต่อมรับรสที่ดีใช่ครับผมว่าเนี่ย
เปิดต่อมรับรสใช่
warm palate มาเปรี้ยวนำมาก่อนมีหวานตามแล้วก็เป็นขากบใช่ไหมนี่ส่วนน่องนะครับนั่นใช่ไหม่อืม
ใช อ้าเก่งมากวันนี้กูตูแตก
ค่อนข้างนุ่มค่อนข้างนุ่มอืม
ค่ะ
น้ำยำเนี่ยพี่ทำเป็นเจล
อ๋อ
ดูสิถ้าสังเกตมันจะเป็นเจลบีบเป็น dot dot
อ่ามันจะมีความหนาแน่นมันจะมี viscosity ที่เกาะเพราะถ้าเกิดเราใช้น้ำยำปกติมันมันราดไปมันจะจมไปอยู่ตรงก้นตรงนี้ตรงก้นไม่แฉะอ่าเพราะใช้เทคนิคเจลมาช่วย
รสนิยมคุณดีมาก
โอ้ยขอบคุณมากครับ
อ่ะคุณ
ส่วนข้างบนเนี่ยนะที่เหมือนคาเวียร์แต่มันไม่ใช่คาเวียร์มันเป็นไข่อึ่ง
อ่า หืม
สวยไหม
หน้าฝนสวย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 โอ้
สวยไหมสวยมาก
เปิดต่อมรับรสไปแล้วเดี๋ยวจะ
กินนี่ต่อใช่ไหมครับ
no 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 ไม่ให้กินแล้วค่ะ
อ๋อ
พร้อมสำหรับจานถัดไปหรือยังคะ
พร้อมไหมครับ
โอเค
ค่ะ
โอ้โห
จานนี้นะคะจะพาคุณตั้มนะคะไปทางเหนือ เพราะว่าแม่ติ๊บเนี่ยเป็นคนเหนือส่วนพ่อเป็นคนใต้
อ๋อ
ฉะนั้นแล้ววันนี้จะพามาเจอกับเมนูข้าวซอยแสนมหัศจรรย์
นี่คือข้าวซอย
ใช่ค่ะ ส่วนข้างบนเนี่ยนะคะ ติ๊บเอาเนื้อกบไปบดแล้วก็ลูหลาใส่พร้อมกับไข่ของไข่อึ่งนะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็คือเป็นปลาคุด
อ่า
ที่ ตั้มเอามาให้ติ๊บใช่หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะปลาทะเลเนี่ยมันอาจจะไปกับอาหารเหนือไม่ได้
อ่า อ่าอ่าครับผมครับผม
แต่อยากให้ตั้มลองเปิดใจว่า
อ่า
ปลาทะเลจานนี้มันสามารถไปกับข้าวซอยได้แล้วส่วนข้างบนเนี่ยก็มีเสิร์ฟพร้อมกับคาเวียร์มะนาวนะคะ
โอ้ย
แล้วก็ส่วนผักดองค่ะ
งั้นขออนุญาตชิมซอสด้านหน้าก่อนนะครับ
อ่าซอสนี้ติ๊บตำเครื่องแกงเองค่ะ
อ่าตามเครื่องแกงเองโอ้โหเขาเน้นเทคนิคออกแนว
ใช่ค่ะ
Modernist European ก็จริงแต่ก็ไม่ทิ้งเรียกว่าเป็นกระดูกสันหลังของอาหารไทยคือการทำเครื่องเทศเองใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
อืม กลิ่นสมุนไพรหอมระดับความเผ็ดผมว่ากำลังดีก็มีความนวลสูงส่วนผสมนี่ทำให้ผมนึกถึงพวกแรทิทูอีเนาะ
อื
ใช่ไหมเอาแนวฝรั่งเศส
มขอบคุณค่ะ
ตรงกลางนี่ก็เป็นเนื้อกบกับไข่อึ่งเนาะ
ใช่ค่ะเนื้อกบกับไข่อึ่งค่ะ
ขออนุญาตนะครับ อืม
บดพร้อมกับมันหมูใช่แล้วก็ไปลูลาด
อืม ไอเดียดีมากที่เอามันหมูใส่เข้าไปครับเพราะว่า
ค่ะ
ผมว่าเนื้อของตระกูลสัตว์ขึ้นบกครึ่งน้ำอาจจะค่อนข้างแห้งนิดหนึ่ง
ใช
มันหมูช่วยได้เยอะมากนะแต่รสชาติความเป็นเอกลักษณ์ของกบยังอยู่อืม
่
อืม
ไหนลองกินปลาสิคุณกินอาหารมาทั่วโลกแล้วคุณมากินอาหารดิฉันคุณคิดว่าไงมั่งคะ
ถ่ายรายการเขาอยู่นะพูดไงดีอะ
พูดดีๆนะ <laughs> เอาพูดความจริงพูดความจริงพูดความจริง
น่าเบื่อแซวเล่นครับแม่ อืมผมว่าก็ชอบความสร้างสรรค์ครับ แล้วก็เรื่องของการจับทางรสชาติก็สูสีกับสิ่งที่ผมชอบทานอยู่แล้ว
ค่ะ
ในการทานอาหารผมว่ารสชาติเนี่ยมัน subjective หรือว่ามันแล้วแต่คนชอบ แต่ผมอาจจะพยายามดูเรื่องแบบพวกอากามินิ perfect cook อ่าว่าแบบเทคนิคเนี่ยมันมาพอดีไหมผมว่าเทคนิคก็ค่อนข้างแพรวๆนะถือว่าแบบทำการบ้านมาดีครับแล้วก็ด้วยความที่เราอยู่ outdoor ผมรู้มันไม่ง่ายอยู่ละการจะปรับอุณหภูมิที่เป๊ะแต่ว่าตรงนี้มาเนี่ยก็อาหารไม่ได้ไม่ได้ชืดเกินไปนะครับอ่ามาครับเนื้อปลาอีคุดนะครับ
อ่ะ
อ่าพูดไม่ได้เนื้อปลาคุณคุดนะครับอ่าเดี๋ยวดูหยาบคาย อืม
อุ้ยแสดงการละคร
เฮ้ย react แบบดารา
<laughs> เอาจริงๆเอาจริงๆ
อืม เอกลักษณ์เนื้อปลาครับพอกินคู่กับคือผมว่ากลายเป็นมันเหมือนกลายเป็นตัว support อ่า texture เนี่ยมาส่งรสชาติพริกแกงเนี่ยออกจะนำเด่นแต่ว่าเนื้อปลาเองเนี่ยก็นุ่มละมุนก็ไม่กระด้างไม่แห้งนะครับ โอ้
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะพร้อมสำหรับจานถัดไปหรือยังคะ
พร้อมไหมครับ
เป็นเอ่อจานสุดท้ายแล้วนะคะ
อ่าโอเค
โอเคค่ะ
ตอนนี้ได้จำนวนไข่อึ่งที่ต้องการหรือยังคะ
ได้แล้วครับทั้งหมดอ่าประมาณสองล้านแปดแสนเก้าหมื่นยี่สิบห้าฟอง
โอ้โห
นิวซี่มันเหมือน chocolate chip ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวยงามเหมือน chocolate chip
ตอนกินเราจะไม่รู้สึกว่าเป็นอึ่งใช่ปะ
ไม่รู้สึกรับรองว่าไม่รู้สึกแน่นอน
การันตีโดย
เชฟติ๊บ
ไอ้ยะ
เชฟบ้าบ้าบ้า เรียกทีมเข้ามาหน่อยได้ไหม มันอันตรายเรียกทีมเข้ามาหน่อยได้ไหม
ของหวาน
ใช่แล้วค่ะสุดท้ายนะคะกับเจลาโต้ไข่อึ่ง้ค่ะ
โอ เจลาโต้ไข่อึ่ง
ใช่ เจลาโต้อันนี้นะคะติ๊บขึ้นโดยที่ไม่ใส่สารเสริมใดๆเลยติ๊บใช้แต่ทาปิโอกาค่ะ
อ๋อ
ใช่ในการทำให้มันแบบมี consistency ที่ดีขึ้นทำคล้ายๆกับสูตรเอ่ออิตาลีโบราณเลยค่ะตัวที่พิเศษเนี่ยก็คือมีไข่อึ่งเข้ามาด้วยแล้วข้างล่างเป็น
สุดยอดครับ อ่า
crumble ข้างบนก็เป็น
อันเนี้ยผมว่าเป็น combination ที่ท้าทายมากใครจะว่าไข่อึ่งจะเป็นของหวานได้เนี่ยแหละอันนี้ยากมันจะไม่เหม็นคาวเหรอครับ
ไม่เหม็นค่ะถ้าเหม็นคาวให้หอมแก้มเลยให้หอมแก้มเลยค่ะ
เอาไงดีวะ <laughs> เอาแล้ว
เหม็นคาวให้หอมแก้มเลยค่ะ
พี่โจเตรียมตัวพี่โจ
<laughs>
<laughs> ตาย ขออนุญาตนะครับข้างบนนี่คืออะไรนะครับ
ทวิลค่ะ
อ่าเป็น tuile แป้งกรอบวานิลา tuile โอเคด้านล่าง
วานิลาค่ะใช่ ค่ะ
crumble ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่มี texture อืม มามาจะบางไป ตอนนี้กินคำแรกไปเนี่ย first impression หรือความรู้สึกแรกเนี่ย ผมว่ารู้สึกมันยังเหมือนไอติมธรรมดาอยู่ มันยังไม่เจอความเป็น
ค่ะ อึ่ง
อึ่งที่ผมเกรงอยู่ใช้คำนี้แล้วกัน มาครับ คำใหญ่ๆเลยนะครับ
ครับ
นี่ถ้าไม่ใช่คุณกระติ๊บทำนี่ผมไม่กินเลยนะเนี่ย
อุ้ย
นี่
เร็วเลยไอติมละลาย
<laughs> มีคนที่ทางหลังกล้อง อืม
อืม
ผมว่าเป็นไอติมที่อร่อยครับ แต่ถ้าพูดตรงๆผมหาผมหาความเป็นไอไข่อึ่งไม่เจอ
เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าติ๊บใช้เทคนิคในการลบความคาวของเขาลงก่อน
เพราะอะไรครับ อ๋อ
แล้วก็เอาไปต้มด้วยนมค่ะ แต่จริงๆแล้วติ๊บยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นไข่ไว้ก็คือความที่มันคล้ายๆถั่ว กินแล้วรู้สึกไหมคะ มันมีความความเป็นนัตตี้ขึ้นมา
อ๋อ งั้นผมขออีกรอบโดยไม่มี crumble อาจจะโดน crumble กลบไปหน่อยขออีกรอบ
ใช่ค่ะ
ขออีกรอบ
จริงๆมันจะมีกลิ่นเฉพาะของเขาอยู่
อ่า ความมันตอนท้าย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมมันมีความมันเฉพาะของเขาอยู่ อ่า ตอนแรกเขาเขาเชื่อมมากับรสวานิลาแต่พอพอเราสูดอากาศเข้าไปเยอะๆ finish ตอนท้ายเนี่ยมันเริ่มจะมี มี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 มาระมีมาระคิดว่ากลิ่นตรงนี้เริ่มเจอละ
โอ้กินมาละกินมาละ
กลิ่นมาระไม่ใช่กินมาระ
อ๋อ นึกว่ายังแบบยังอยากกินมะระดองอันเมื่อกี้อยู่
เฮ้ย มาระดองไข่จิน อยากขายของอีกละเอออาจจะขายของพยายามไม่ขายของอยู่โอ้สุดยอดครับ
<laughs> ได้ค่ะ
นับถือในความสร้างสรรค์
พอเป็นไงพอที่จะแบบว่าไปรายการคุณได้ไหม
เยี่ยมครับ ได
ท้าคุณกินนู่นนั่นนี่
้ ได้เล
<laughs>
ยได้เลยโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับได้ทานอาหารฝีมือระดับ MasterChef Celebrity ด้วย
ใช่ติ๊กว่าเองก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้ทำให้แบบอาหารให้กับคนที่เป็นกูรูด้านอาหารอย่าง
โอ้ไม่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณตั้มอ่า
ไว้รอบหน้าครับก็ไว้เรียนเชิญที่ไข่จินนะครับอ่าทั้งอาหารเครื่องดื่มไว้เดี๋ยวอ่าคราวหน้าขอเป็นโอกาสที่ผมทำให้ทานบ้างแล้วกันนะครับอ่ารอบหน้าขอจัด
<laughs> โอ้
full course ให้บ้างแล้วกันครับ
ได้ขอบคุณแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับประสบการณ์อาหารที่ติ๊บมอบให้
ครับผม โอ้ก็ดีใจครับรู้สึกชื่นใจมากเพราะว่าตอนแรกอ่ะก็ยอมรับแบบแฟร์ๆเลยว่าผมก็มีส่วนร่วมในการช่วยเห็น list เตรียมอุปกรณ์รู้ว่าอยากตั้งใจมาเซอร์ไพรส์ผมแต่ว่าพอเรียกว่า request อุปกรณ์ระดับนี้ทีมงานผมไม่กล้าที่จะอนุมัติเองต้องถึงว่าผู้บริหารครับเขาขอยกถังลิควิดไนโตรเจนไปที่บ่อปลาได้ไหมครับเราก็เอ้ากล้าขอเราก็กล้าให้ครับแล้วก็
แล้วตอนแรกคิดว่าอาหารจะออกมาเป็นแบบไหนอะ
อย่างที่ว่าครับก่อนออกกองก็แอบทำการบ้านก็เลยไปดูมาก็อ๋อเห็นว่าเคยไปแข่ง MasterChef ก็คิดว่า step การทำอาหารมันน่าจะต้องมีเทคนิคในการจัดจาน plating มาแนวแบบ modern หรือยุโรปอยู่แล้วก็เลยคิดอยู่แล้วว่าแทงกักน่าจะไปทางนี้แต่ไม่คาดเลยว่าจะพยายามเรียกว่ายกระดับทั้งวัตถุดิบที่
อ่า
อาอาจจะยังเป็นโปรตีนทางเลือกที่หลายๆคนอาจจะยังไม่มั่นใจว่ามันจะอร่อยหรือกินได้หรือเปล่า เช่นอึ่ง เช่นกบนะครับแล้วก็ชอบมากที่เอาแรงบันดาลใจคือเรียกว่าผมจะชอบเรียกว่าเป็นเรื่องราวในจานนะครับเนี่ยคือการจัดจานที่ complete คือไม่ใช่แค่จัดมาให้สวยแต่มีเหตุและผลว่าเอ้ยคุณแม่เป็นคนเหนือคุณพ่อเป็นคนใต้เอาวัฒนธรรมเรื่องรสชาติมาผสมผสานกันโอ้เยี่ยมยอดครับ
ใต้ใช่ อืมฟังแล้วรู้สึกปลื้มนะคะแต่ว่านี่ก็คือสิ่งที่ติ๊บตั้งใจมอบให้ตั้มเลยนะคะอยากแบบมอบ
โอ้ ขอบคุณมากครับ
ไม่ว่าจะอยู่ท่ามกลางบรรยากาศอย่างนี้แต่ว่าติ๊บก็อยากเสิร์ฟอาหารที่เรียกได้ว่าดีที่สุดแล้วก็เป็น Luxury ในอุดมคติของติ๊บให้แก่คุณตั้ม
ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้นะรายการ Lux Journey ของเรานะคะโดยช่อง Artralux ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณคุณตั้มมาก
โอ้ยินดีครับครับผม
และขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
อย่าลืมกด อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะตามไปดูช่องตั้มต่อนะอ่า
อ่าตามมาด้วย